強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。泥だらけの走馬灯によこわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに空に何でも変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ。
Yeah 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 こんにちはいらっしゃいませ DJ Ten Smith Channel です Yeah ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวดาบโลหะ จาก anime ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer Kimetsu no Yaiba EP ที่ 14 Yeah EP ที่ 14 แล้ว แล้วก็ตามปกเลยครับกับดาบที่อยู่ข้างหน้านี้ ที่หลายๆ คนหรือว่าทุกคนรอดูอยู่เลยก็คือ ดาบของอิโนสุเกะเจ้าหัวหน้ากากหมูป่าของเรานี่เอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอิโนสุเกะออกมาช้าก็เพราะว่าต้องฟิตหน่อยซิกแพคได้แค่นี้แหละ อาจจะไม่เหมือนหมูป่าอาจจะเป็นหมูสามชั้นอยู่นะ <laughs> นะก็นั่นแหละคือดาบมันเจ๋ง คนอยากดูเยอะเอาออกช้าๆหน่อยจะได้ติดตามกันเรื่อยๆ จนจบนะครับ EP ที่ 14 แล้วตอนนี้อัปเดตกันหน่อย Subscriber ช่อง DJ Ten Smith Channel ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 9,600 กว่า sub แล้ว เย้ อีกไม่ถึง 400 sub ก็จะครบ 10,000 ตามเป้าหมายแล้วนะครับ เหลืออีก 4 EP EP ละ 100 sub สบายสบายเลย ใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ถ้าชอบกดเลยครับ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวของเล่นสนุกสนุกแบบนี้ที่ช่องนี้ yeah แล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมหน่อยว่าเป็นยังไงตอนนี้ผ่านมาโค้งสุดท้ายแล้ว เหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 อาทิตย์แล้วนะเหลืออยู่ 10 กว่าวันประมาณนี้ อ่ะตารางอัปเดตเสาร์ที่แล้ว อันดับไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วที่ 1 ยังคงเดิมอยู่ 4,000 กว่าไลค์นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายขึ้นมาเป็น 50 กว่าไลค์แล้ว มีคนใหม่เข้ามาแซงแทรกเข้าไป 1 อันดับทำให้อันดับอาทิตย์ที่แล้วตกออกไปนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมและอยากร่วมกิจกรรมก็เหลือเวลาอีก10 กว่าวันนะครับสามารถไปดูกติกาได้ที่บนเพจ Facebook DJ Ten Smith นะครับผมถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมส่วนคนที่ร่วมกิจกรรมอยู่ตอนนี้แล้วมีน้องๆหลายคนส่งเข้ามาว่าพี่ผมท้อแล้วหนูท้อแล้วค่ะหนูสู้ไม่ได้หนูหาคนกดไลค์ไม่ได้เลยค่ะไม่มีคนกดไลค์ให้หนูเลย ไม่ได้ดาบแล้วแน่ๆเลยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องท้อไปนะครับมันเป็นกิจกรรมสนุกสนุกก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับความพยายามความขยันว่าจะชวนคนมากดไลค์ชวนเพื่อนมาร่วมสนุกกับเราได้ยังไง ไม่ได้คราวนี้ก็ไม่เป็นไรรอลุ้นกับกิจกรรมคราวหน้าบอกแล้วว่าเดี๋ยวพี่จะทำกิจกรรมแจกรางวัลต่อเรื่อยๆนะ ติดตามไว้ตลอด YouTube Facebook TikTok ว่าจะทำอะไรต่อไปว่าจะแจกอะไรต่อไปเปลี่ยนกติกาเปลี่ยนของรางวัลเดี๋ยวจะให้มีการโหวตด้วยนะทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดครับพี่ก็อยากแจกให้เข้าใจว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะสามารถซื้อของเล่นซื้ออะไรแบบนี้ได้ด้วยตัวเองพี่ก็อยากจะแจกให้ทุกคนแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำกิจกรรมร่วมกันดูความสามารถดูความขยันดูความต้องการว่าอยากได้จริงแค่ไหนนะครับใครที่เข้ามาบอกพี่ขอวันเกิดพี่ขอบ้านหนูไม่มีเงินซื้อ ก็ มันไม่ได้จะขอกันง่ายๆอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องทำกิจกรรมกันหมดทุกเพจทุกช่องก็มีกิจกรรมแจกรางวัลก็ต้องทำตามกติกานะครับน้องๆเวลาอยากได้อะไรตั้งใจตั้งสติดูกติกาให้ดีๆไม่ใช่ว่าตัวเองบอกว่าโชคไม่ดีไปช่องไหนก็ไม่เคยได้เลยถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยดูกติกาฟังกติกาแล้วทำตามดีพอหรือยังนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบดาบของอิโนสุเกะเล่มนี้นะใครสนใจอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ซื้อได้ที่ไหนแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยเหมือนเดิมรอดูท้ายคลิป แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องตามกติกาผู้ที่ชนะจะได้ดาบพิฆาตอสูรเล่มใดก็ได้ที่ตัวเองชอบถ้าชอบของอิโนสุเกะพี่แจกแค่เล่มเดียวนะไม่ใช่2เล่ม2เล่มไม่ไหวได้แค่1เล่มนะถ้าเลือกอิโนสุเกะนะครับเอาละพร้อมแล้ววันนี้เราไปดูดาบของอิโนสุเกะกันเลย Let's go ปุ้ง โอเค อิโนสุเกะเขามีดาบ2เล่มพี่ก็ต้องซื้อมา2เล่มเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกสั่งมาแค่เล่มเดียวแต่คิดอยู่ว่าถ้ารีวิวออกไปต้องมีคอมเมนต์ออกมาบอกเนี่ยพี่มันต้องมี2เล่มก็เลยจัดมา2เล่มให้เลยกันคนคอมเมนต์ด่า <laughs> ดาบของอิโนสุเกะก็จะประหลาดกว่าของเพื่อนทุกๆคนเลยเรารู้ดีกันอยู่แล้ว สีขาวแบบนี้ข้างนอกเนี่ยพันเป็นเหมือนริบบิ้น ห่อของขวัญเลยทั้งที่ตัวด้ามดาบและก็ตัวฝักดาบ ฝักดาบเนี่ยทำมาจากไม้ด้ามของดาบก็ทำมาจากไม้แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยเขาต่อสีเงินตรงนี้เป็นเหล็กหมดนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน anime เนี่ยเราเห็นแหละว่ามันเป็นผ้าพันมันไม่ได้เป็นริบบิ้นเหมือนเป็นอารมณ์ผ้าดิบพันขาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ตัว ฝักดาบเนี่ยมันเหมือนจะเป็นหนังหรือเป็นอะไรมากกว่าแล้วก็ที่ยังไม่เก็ตก็คือเขามีสองเล่ม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเสียบยึดยังไงกางเกงเขามามันก็จะเป็นขนๆใน anime มันก็เหมือนติดอยู่อย่างเงี้ยแต่เขาบอกเหมือนมันใช้หนังใช้อะไรพันเอาไว้แหละรายละเอียดมันก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับของจริงมันก็ออกมาเป็นประมาณนี้ก็เรียกว่าโอเคระดับหนึ่งถามว่าพี่ชอบไหมในใจแอบไม่ชอบที่มันเป็นริบบิ้นสีขาวแบบนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่มันดูแล้ว ดุเข้มเหมือนปราณสัตว์ป่ามากกว่านี้อันนี้มันอารมณ์แบบวิงวิงไปนิดหนึ่งนะความยาวก็อยู่ที่1เมตรแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ1กิโลกรัมครับกับดาบอิโนสุเกะเล่มนี้ คำศัพท์อสูรวันนี้เสนอคำว่า สัตว์ป่านะครับอิโนสุเกะก็คือปราณสัตว์ป่าที่เรารู้กันอยู่แล้วเขาใส่ไอ้หน้ากากหมูป่านี้นะครับนี่ก็คือหนึ่งในของรางวัลที่จะแจกด้วยอันนี้เลยนะ เป็นขนมาสวยเลยอันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าโอเค ปราณสัตว์ป่าภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า beast B E A S T beast beast เหมือน Beauty and the Beast เนี่ยแหละ beast breathing นะปราณสัตว์ป่าภาษาอังกฤษ beast breathing ภาษาญี่ปุ่นคำว่า beast เนี่ยคือคำว่า kedamono K E D A M O N O kedamono ยาวหน่อย K E D A M O N O kedamono beast นะสัตว์ป่า ปราณก็คือโคคิวนะครับ ปราณสัตว์ป่าเคดาโมโนะโนโคคิวเคดาโมโนะโนโคคิว ปราณสัตว์ป่าภาษาไทยภาษาอังกฤษ beast breathing ภาษาญี่ปุ่นเคดาโมโนะโนโคคิว yeah ต่อไปเรามาดูดาบด้านในของอิโนสุเกะกันที่หลายๆคนรอดูกันอยู่ ดูอันเดียวแหละเหมือนกันทั้งสองเล่มเลยนะ พร้อมแล้ว let's go วู้ สุโกย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะครับเหมือนใน anime ไหมเอ่ย ดาบที่ประหลาดที่สุดเลยนะอยู่ดีๆมันก็มี รอยแหว่งอย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอิโนสุเกะเขาชอบอ่ะขนาดมันหักไปได้ดาบเล่มใหม่มาเขาก็เอาหินทุบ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 ให้เป็นร่องนี้ทุกคนก็ตกใจหมดมันทำบ้าอะไรของมันแต่มันก็คือเท่มากเลยเพราะมันเป็นสไตล์ของมันนะครับใบดาบนี่ก็คือเหล็กนะครับและเขาก็ทำรายละเอียดตามมาแกะปั๊มเป็นร่อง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 อย่างนี้เลยร่องจะเหมือนกันหมดเลยนะครับยกเว้นร่องอันแรกนี้ที่มันจะเป็นเหมือนตัว M นะครับเรียกว่ารายละเอียดก็เก็บมาดีเลยครับกับดาบเล่มนี้ ฮาบากิก็เป็นเหล็กนะครับอันนี้แล้วก็ของอิโนสุเกะไม่มีซือบะนะครับ ถ้ามันมีซือบะมันก็อาจจะเท่เหมือนกันนะดาบเล่มนี้แต่มันก็เป็นอะไรที่มันแตกต่างเก๋เพราะมันมี2เล่มด้วยนะครับของอิโนสุเกะพี่ก็ลองเอาดาบเสียบเข็มขัด2อัน แล้วก็จะทำแบบอิโนสุเกะก็คือเขาจะไขว้มืออย่างนี้แล้วก็ชักดาบอย่างนี้ใช่ไหม เป็นไปไม่ได้อะยังไงก็เป็นไปไม่ได้คือแขนต้องยาวมากหรือยังไงเราก็ต้องแบบดึงออกมาสวนกันอย่างเงี้ย โหยากมากลองดูหลายรอบแล้วคือเป็นไปได้ยากมากนะครับในการ์ตูนมันก็คือการ์ตูนนะของจริงมันก็ คราวนี้เรามาลองดัดดาบกันดูดูแล้วเหล็กมันหนาเหมือนกันครับของอิโนสุเกะ เนี่ยจริงด้วย จะหนากว่าของคนอื่นทั่วๆไปจะประมาณใกล้เคียงกับพวกโยริอิจิโคคุชิโบแล้วก็ซาบิโตะนะที่เขาใช้เหล็กหนาๆมานะชุดนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับน้องๆดาบมันไม่มีคมก็จริงนะครับแต่มันเป็นเหล็กถ้าเอาไปเล่นกันแรงๆเอาไปฟันกันถ้าพลาดขึ้นมาเกิดอันตรายแน่นอนครับไม่แนะนำนะครับเอาไว้เป็น cosplay แต่งตัวถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็มาตั้งโชว์เป็น display แบบนี้สวยๆดีกว่านะครับผมเย้ ตามสัญญาครับ ดาบของอิโนสุเกะเล่มนี้อยู่ที่ 1,950 บาทนะครับ ราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนๆ เป็นตัว rank ที่สูงเหมือนโคคุชิโบโยริอิจินะครับ เพราะว่าดาบ 1 ใช้เหล็กหนากว่า แล้วก็มันทำยากกว่าของคนอื่นนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ ถ้าใครอยากได้อิโนสุเกะครบชุด 2 เล่มก็ต้องซื้อ 2 เล่มนะ โหดหน่อยของอิโนสุเกะนะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ที่เดิมเลยไปจัดกันที่เพจ Super Hero Shop ครับ ไป pre-order กันได้ใช้เวลาประมาณ 15-20 วันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมบอกไปว่าดูมาจากช่อง DJ Ten Smith นี่ก็คือส่วนลดนะครับ เขาจะลดให้เล่มละ 150 บาทสำหรับของอิโนสุเกะก็จะเหลือราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ถ้าบอกโค้ดส่วนลดไป ใครอยากได้ใครอยากซื้อก็สามารถไปจัดกันที่เพจได้เลย yeah โอเค จบแล้วกับ EP ที่ 14 อิโนสุเกะปราณสัตว์ป่าของเรานะครับผม EP ต่อไป EP ที่ 15 ก็จะเป็นอีกดาบเล่มหนึ่งที่หลายๆ คนรอดูกันอยู่ก็คือของกิยูนะครับเวอร์ชั่น 2 นะครับมาถึงแล้ว EP หน้าเราจะมาดูกันเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันให้ดูเลยเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2 ว่าต่างกันยังไงนะครับกับของกิยูใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับ แล้วใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดกับ EP ต่อไปนะครับ ที่นี่ DJ Ten Smith Channel tencave House of Toys มาตาเนะ さよなら。